วันนี้มีอะไรปรึกษาอาจารย์เชิญค่ะ
ก็โทรไปตั้งนานแล้วนะครับตอนนั้นเสียยังไม่เสีย นะฮะแต่ตอนเนี้ยเสียแล้วเสียไปวันที่9
ค่ะ เสียเมื่อวันที่9
ใช่
ค่ะ 9เมษาเหรอคะ
ครับ ใช่ครับ
อ๋อ ปีนี้
อ่าฮะ
หมายความว่ายังไงหมายถึงว่าโทรจะติดต่อเราตั้งนานแล้วก่อนพ่อจะเสียใช่ไหม
อ๋อเพิ่งเสีย
อืมจะถาม
แต่ว่าตอนนี้เสียแล้วไม่ทันใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ
อืม
อ๋อตอนนั้นได้ข่าวว่าโทรมาที่บ้านผมด้วย
ค่ะ
ใช่ครับ
อ๋อ
แต่ก็ผมก็ไม่ได้ดูให้เพราะว่าคิวเต็ม
คิวเต็มใช่
ใช
เขา
่
ไหม
เรียกว่ารอจนช่วยไม่ทันตอนนั้นที่คุณจะถามว่าจะทำยังไงให้พ่อคุณไปสบายใช่ป่ะคนนี้ใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ใช
อืม
แต่ผม่ก็ไม่ได้ตอบให้เนาะ
ค่ะอาจารย์
อันนี้ขอโทษด้วยจริงๆนะเพราะว่าไม่มีเวลาจริงๆเลยเพราะว่า
ใช่
ก็เลยต้อง
งานเยอะคิวเยอะ
ปล่อยให้เป็นตามกรรมของคุณพ่อเขาไปเองก็คือต้องหมดอายุขัยไปเองเห็นตอนนั้น
ค่ะ ค่ะ
ครับ
คุณเครียดว่าอะไรนะไม่อยากให้พ่อทรมานใช่ไหมครับแต่ตอนนี้ก็
อืม
อย่างเงี้ย
ไปสบายแล้วเนาะนะครับ
ค่ะ นะคะ ทีนี้จะถามอาจารย์ว่
อ่าฮะ
วิญญาณใช่ไหมคุณพ่อชื่อบุญเลิศที่ให้มานี้ใช่ไหมครับ
า อือฮึ
ใช่ครับ
บุญเลิศก่อเกียรติเนี่ยนะ
ค่ะ
อายุ 66
ครับ ครับ
อันนี้จริงๆเขามีกรรมกับพวกการฆ่าสัตว์ นะ ในอดีตชาติรวมถึงชาตินี้ด้วยนะครับ
ครับ
ต้องไปย้อนดูว่าคุณจำได้หรือเปล่าคุณพ่อเคยฆ่าตัวอะไรมาบ้างก็เป็นกรรมกับพวกสัตว์ทำให้
อือฮึ
เขามากัดกินขนหนังฟันเล็บกระดูกกล้ามเนื้อเส้นเอ็นทำให้เป็นโรคนู้นโรคนี้โรคนั้นปวดนู่นปวดนี่ปวดนั่นเขาเป็นพวกสัตว์จริงๆนะ
ค่ะ
ครับ
เขาเคยทำอะไรกินเองบ้างหรือเปล่าตอนหนุ่มๆแบบหักขากบหรือ <laughs> กบมันเห็นเป็นกบอ่ะ
ค่าปลาอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์
เออ
อืมถ้าเป็นปลาใช่
อืม
ฮะแต่มันมีกบด้วยสิมันไม่ใช่ปลาอย่างเดียวสิ
อ๋อ
แต่ถ้าหนุ่มๆไม่รู้ครับเพราะว่าจริงๆแล้ว
งู เงอมองไปก็จะเห็น
จริงๆ
อืม
จริงๆเตี่ยเขาเป็นคน ดำเนิน
อืม
เป็นคนอะไรนะ
เป็นคนราชดำเนิน
ราชดำเนินนะครับราชบุรี
อ๋อ ราชบุรี อ๋อดำเนินสะดวก
ดำเนินสะดวก
ราชบุรีครับ
ขออภัยค่ะ โหคิดถึงราชดำเนินเลย
อ่าแล้วไอตอนที่แกมีชีวิตอยู่ตอนหนุ่มๆอะผมไม่รู้ว่าแกทำอะไรบ้างไง
ดำเนินสะดวก ค่ะ
อ๋ออ๋อ
อืม อืมค่ะ
อันนี้คุณพ่อเขาสืบดื่มเหล้าดื่มสุราบ้างหรือเปล่า
อ่า วัยรุ่นโอเคแต่ว่าถ้า
ตอนหลังๆไม่มีแล้วนะ
40ไม่มีแล้วไม่มีอะไร
ค่ะ
อ๋อเพิ่งมาเลิกตอน 40เนี่ย
เลยไม่ทำเลยเลย
อือ
ใช่
แต่กินมาทั้งชีวิต
ฮึ อ๋อ
<laughs> กินมาเรื่อยๆแต่เพิ่งเลิกตอน40ไม่มีแล้วนะ
ค่ะ
ใช่ครับ
แล้วเขาเลิกเพราะอะไรอ่ะเขาเป็นโรคเขาเลยเลิกป่ะ เขาเลิกเพราะอะไรเลิกเอง
อ๋อไอสาเหตุคือไม่ทราบครับถ้าเขาอยากเลิกเขาเลิกเลย
อ๋อนึกว่าไม่สบายก่อนแล้วค่อยเลิกอย่างเงี้ย
อื ม น่าจะเป็นอย่างนั้น
อืม
เพราะหลาย
นะคะ
ไม่
คนแบบรอให้ไม่สบายก่อนแล้วค่อยเลิก
ค่อยถึงเลิก ใช่
ไม่
<laughs> เพราะว่าอันนี้มันก็คือติดกรรมกับสุราด้วยอะไรด้วย
อ่ะค่ะ อือฮึค่ะ
แล้วอันนี้ไม่ได้ว่านะ
ครับ ครับ
พ่อ พ่อคุณนี่เขาตัวใหญ่ๆหรือเปล่าทำไมเหมือนเห็น
ใช่ครับ
ตัวใหญ่ๆก็คือจริงๆเราเห็นตั้งแต่ที่บ้านแล้วตั้งแต่ตอนที่พี่เดเลขารับเนี่ยเราเห็นเหมือนเขามา
ค่ะ
ครับ
ยืนที่บ้านผมอะ
อ๋อเหรออาจารย์
แล้วเหมือนถอดเสื้อมาเหมือนเขาชอบถอดเสื้ออย่างเงี้ย
ค่ะ
ครับ
<laughs> ชอบถอดเสื้อตอนอยู่บ้านอย่างเงี้ยแล้วนุ่งเกงนุ่งผ้านุ่งอะไรไม่รู้
อ๋อ
แล้วก็เดินอยู่ในบ้าน
ค่ะ
เหมือนตัวเหมือนจะท้วมๆตัวใหญ่ๆท้วมๆอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
อืม
นะครับแล้วก็ แล้วเนี่ยเวลามองชื่อไปผมจะแน่นหน้าอกก็คือตอนนี้พลพ่อก็มีอาการเหมือนจะแน่นหน้าอกเหมือนหัวใจเหมือนแน่นหน้าอก
อืม ค่ะ
ครับ
แล้วเหมือนจะเจ็บหน้าอก
อืม
ครับ
เจ็บปวดนะผมก็ปวดตามด้วยเพราะว่าวิญญาณที่เพิ่งเสียวันที่9
อือฮึ
เมษายนนี่มันเพิ่งผ่านมาไม่กี่วัน2 อาทิตย์นะประมาณ
ใช่ประมาณนั้นครับ
โดย ใกล้แล้วล่ะอา 2-3 อาทิตย์แล้ว
2-3 ประมาณ2 อาทิตย์นั่นก็คือยังมีอาการเจ็บตรงหน้าอกอยู่นะครับ
ได้ประมาณ ค่ะ
ครับ
เจ็บอยู่ตรงหน้าอกอยู่แล้วก็ยังมีกรรมที่ทำให้ถึงแม้ว่าจะใช้กรรมในร่างมนุษย์ก็คือต้องป่วยเสียแล้วก็วิญญาณหลุดไปก็ยังต้องมึนงงปวดหัวแน่นหน้าอก
ค่ะ อืมเหมือนยังมีอาการอย่างนั้นอยู่อาค่ะ
ใช่ใช่ยังมีอาการเพราะมองไป ตรงหน้าอกจะดำ
อือฮึ
ครับ
ๆนะครับแล้วก็ ภาพที่มันขึ้นมาเป็นพวก กับข้าวทั้งนั้นเลยก็ทำบุญเป็นพวกกับข้าวไปให้ เพราะว่ากำลังหิว
ค่ะ
<laughs> ทำบุญอะไรไปให้ก็ได้อะคือแสดงว่าที่ทำที่ผ่านมาก็ได้อยู่แต่ว่าเขาต้องการบุญเรื่อยๆอยู่
อาค่ะ
จนอยู่จนกว่าจะครบ100 วันอาจจะค่อยไปจะถามถึงว่าวิญญาณนี้จะสู่สุคติเมื่อไหร่
อือฮึ ค่ะ
ก็คือต้องให้มันผ่านไปสัก3 เดือนก่อนอันนี้เผาไปแล้วใช่ไหม
อืม
ใช่ครับ
เผาไปแล้วก็คือไม่ได้เก็บไว้100 วันแล้วค่อยเผาใช่ไหมเผาไปเลยใช่ไหมครับ
อือฮึ
ใช่ครับ
แล้วจะว่ายังไงก็ต้องรออีกประมาณสัก2-3 เดือน
ค่ะอาจารย์
วิญญาณตอนนี้ที่เหมือนเพิ่งเสียไปเขาจะห่วง
ค่ะ
หลายๆอย่างห่วงบ้านห่วงนู่นห่วงนี่อะไรเงี้ยยังจะวนเวียนกลับมาบ้านถ้าเกิดเดือน2
อาค่ะ
เดือนนี้คุณเห็น ยังเห็นอยู่ที่บ้าน
อืม
ยังเห็นหรือรู้สึก
ฝันได้ไหมอาจารย์
หรืออะไร มันก็อาจจะอยู่ในช่วงนี้
อาค่ะอาจารย์
อยู่ในช่วงนี้ก่อนนะครับแต่หลังจากนั้นเข้าเดือนที่3นับจากวันที่เสียนะเข้า
ครับ
ค่ะ
เดือนที่3ก็ตกประมาณเดือนมิถุนา
ครับ
มิถุนากรกฎานะก็จะหายไปก็อาจจะมีคนมารับเขาไปด้วย
อือฮึ
นะครับอันนี้ก็ไม่ต้องกังวล
อือฮึ
นะครับแต่ตอนนี้ถ้าถามถึงว่าเขาจะไปข้างบนหรือข้างล่างอันนี้ก็คือ มีแนวโน้มว่าอาจจะไม่ได้ใช้กรรมข้างล่างก็คือแต่จะได้เกิดเลยคือเกิดมาใช้กรรมในโลกมนุษย์
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
คือเกิดมาใช้กรรมต่อในโลกมนุษย์เนี่ยครับคือมันจะมีการใช้กรรม 2แบบครับคือใช้กรรมแบบตกนรกลงไปใช้
อืม
ไปเลยอาค่ะ
กรรมข้างล่างใช่กับเกิดตายปุ๊บอาจจะตกนรกแป๊บหนึ่งแล้วขึ้นมาเกิดใหม่เลยทันทีเพราะว่า ต้องใช้กรรมบนโลกมนุษย์ต่อเกิดมาใช้กรรมบนโลก
อ๋อ
อ๋อ
มนุษย์อาจจะเกิดมาป่วยต่อหรือเป็นอะไรต่อ
ค่ะ อืมอืมต่อ
นะครับ
ครับ
เนื่องอือฮึค่ะ
ใช่ใช่ อันนี้ก็คือเดี๋ยวได้เกิดมาเป็นมนุษย์อีกในเร็วๆนี้
ค่ะ
อาจจะเป็นปีหน้านี่เลยก็ได้
ครับผม
อือฮึ
นะเกิดมาเจอน้ำท่วมกรุงเทพพอดี
ครับ
อ้อแต่ยังไงก็นะคะ
<laughs> ภัยพิบัติพอดี
ทำบุญไปให้
ครับ
ใช่ใช่
ท่านบ่อยๆอืม
ตอนนี้เป็นห่วงอะไรเหรอครับเป็นห่วงอะไรอีกหรือเปล่าหมายถึงตัวคุณพี่เองอะ
อืมณตอนนั้นใช่แต่ตอนนี้คือไม่แล้วครับ
เฉยๆแล้วเนาะเฉยๆแล้วเนาะ
อื ม
ครับผม
เพราะตอนก่อนนั้นก็คือจะเสียก็จะกังวลกลัวจะทรมาน
ค่ะ
นะครับหรือคุณแม่ยังอยู่ไหมหรือ
ใช่ครับ
คุณแม่
แม่เสียไปตั้งแต่ปี
คุณแม่เสียไป
แม่เสียไปด้วย
49 อ่ะ
แล้วอืม
อันนี้ภาพที่เห็นเขาไม่ได้อยู่กับคุณแม่นะแสดงว่าไม่ได้เจอกัน
อ่า
ค่ะ
แล้วถาม
อ่าฮะ
ตอนนี้เขา มีชีวิตอยู่ทั้งคู่เขาเคยมีกรรมต่อกันไหมอ่ะมีการแบบว่านอกใจคุณแม่บ้างไหมหรืออะไรบ้างไหม
ไม่มีครับ
อืม
ไม่มีนะอันนี้
มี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 
อ้อมี
ตกลงมีไม่มี
มีๆคุณกีบอก
กี่ครั้ง
มีมี
มี
อาจจะเคยมาบ้างใช่ไหม
ใช่ครับ
ค่ะ
เคยมาบ้างเนาะ ก็คือแล้วก็คือตายจากกันไปก็ไม่มีความเจ้าชู้อะไรกันแล้วเนาะ
อือฮึค่ะ
ตอนแก่ๆก็หมดเชื้อไฟ <laughs> หมดไฟเจ้าชู้หมด
เออครับผม
หมดแล้วค่ะ
อะไรแล้วแล้วตอนหนุ่มๆสาวอาจจะมีกันบ้าง
ครับ
อือฮึ
ก็เพราะว่าเหตุที่ถามอย่างนี้เพราะว่าเขามีกรรมของความรักบ้างเล็กน้อย
ครับ
อืมค่ะ
แต่ว่ามันไม่ใช่เป็นเขาไม่ใช่เป็นคนที่จะเลวร้ายถึงขั้นต้องตกนรกอะไร
ครับ
อือฮึค่ะ
ขนาดนั้น ก็คือต้องได้เกิดใหม่เป็นมนุษย์อันนี้ขอให้สบายใจนะครับ
อือฮึ
เพราะคุณไม่ได้ฝากบอกอะไรมาแต่เขาฝากบอกมาเดี๋ยวถึงวาระเดี๋ยวเขาจะไปเองให้มันประมาณ90วันหรือ100วันอย่างเงี้ย
อะฮะค่ะ
นะครับตอนนี้เหลือคงจะเหลือประมาณสัก90วันแล้วมั้งนะก็คือ
ก็ผ่านไปแล้วอะอืมค่ะ
<laughs> ใช่ใช่ก็ผ่านไปแล้วแล้วก็ประมาณ3เดือนนั่นเองนะครับ
ครับ
นะคะ
อันนี้สบายใจได้นะครับ
อือฮึ